ไปเก็บเห็ดมาจ้า เห็ดสวยๆนะคะ ทำความสะอาดไม่ได้หลับได้นอนนะคะ มาดูค่ะ ยังมีหยักเยื่อหยักใยเต็มไปหมดเลยนะคะ หญิงบีเก็บมานะคะ ก็เก็บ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 ด้วยความเร็วสูง แล้วก็คิดว่ารีบตัดรีบออกอะค่ะ เพราะเราไม่มีเพื่อนไปอะค่ะ แล้วคราวนี้ก็เอาเอามาทำความสะอาดที่บ้านเอาวันนั้นไม่ได้นอนเลย <laughs> นอนน้อยมากเลย เพราะว่าเราจะต้องรีบนะคะ เพราะตอนเช้าลูกค้าจะมารับอะค่ะ คราวนี้ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การเก็บเห็ดกับเพื่อนใหม่ๆนะคะ คือเห็ดแบบนี้เขาเรียกว่าเห็ดราติสาหรือ trattkantareller นะคะ มันจะมีหลายพันธุ์นะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีน้ำตาลเราเรียกทุ้มเป็ดอะไรอันนี้ค่ะก็จะมีทั้งสีน้ำตาลและสีดำรวมกัน ตัวสีดำเนี่ยค่ะจะเป็นเห็ดที่อร่อยมากและก็หายากมากเลยนะคะ มันมันจะไม่ได้เกิดโดยทั่วไป แต่ตัวสีน้ำตาลเนี่ยถ้าเราเจอก็จะเจอเยอะมากเลยนะคะ ก็คงจะต่างพื้นที่ต่างการเกิดมั้งคะ เพราะว่าบีเองเนี่ยได้อาศัยอยู่ในสวีเดนอยู่ในแหล่งที่เกิดของเห็ดจำนวนมากมหาศาลเลยนะคะ ว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็ดตัวเนี้ยนะคะในทุกปีเนี่ยเขาเรียกว่าราติสาตัวเนี้ยค่ะ ในทุกปีนี่เกิดเยอะมากๆเลยนะคะ เกิดเต็มทุกพื้นที่เลยบนภูเขานะคะ พอเก็บแล้วถ้าไม่แน่ใจเนี่ยค่ะ ก็จะมาถามคนที่บ้านชาวสเวนสกาชาวสวีเดนนะคะว่าอันนี้มันใช่เห็ดไหม อันนี้มันทำไมลักษณะนี้มันเกิดอยู่ที่เดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ เก็บไปก็ศึกษาไปเหมือนกับทำ YouTube เนี่ยแหละค่ะ เหมือนกับเราไม่ไม่รู้อะไรเราก็เข้ามาถามเพื่อนๆเอาอะค่ะทำ YouTube ก็เหมือนกัน บีน่าจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับใครเขาเลยค่ะ คือทำอะไรก็ไม่เป็นเลย แล้วก็คราวนี้ก็ได้เพื่อนเพื่อนที่น่ารักโชคดีค่ะ ได้เพื่อนดีๆทั้งนั้นเลยช่วยสอนให้อะค่ะ เพราะว่าโซเชียลเนี่ยไม่เป็นเลยไม่เอาเลยอะค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำงานกับโซเชียลเนาะ เราทำงานกับเด็กอะค่ะ เราก็จะมีแต่เอาใจเด็กอะไรทำนองเนี้ยค่ะ งานแบบพวกเนี้ยไม่ได้แตะไม่ได้ต้องเลย เพิ่งจะมาทำเป็นแบบระบบของ ระบบของอ่าอ่า YouTube มันก็แตกต่างกันไปกับที่เราทำงานมันก็คนละอย่างกัน อันนี้ก็เป็น YouTube ก็เป็นโลกใหม่ในการตัดต่อคลิป ในการทำคลิป การหาวัตถุดิบมาทำคลิป อะไรทำนองเนี้ยค่ะ การการหาเพื่อนหาฝูงอะไรทำนองเนี้ยค่ะ แล้วก็การเนี่ยจะทำอย่างไรให้ YouTube ของของเราเนี่ยเจริญเติบโตไปข้างหน้าได้ อันนี้มันก็ต้องเกี่ยวกับโซเชียลทั้งนั้นเลยนะคะ คือเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์ด้วยนะคะ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกับเราเนี่ยค่ะก็สำคัญ แต่ว่างานที่ทำมันไม่ใช่ค่ะ งานที่ทำเราก็ต้องมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กนะคะ เอาอกเอาใจเด็กดูแลเด็กอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ความรู้เขาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันก็คนละอย่างกัน อันนี้ก็เป็นโลกใหม่มาศึกษาใหม่ เก็บเห็ดก็เหมือนกันนะคะ เก็บเห็ดก็เราก็เป็นโลกใหม่สำหรับเราเหมือนกัน บีก็เข้าไป ไปเก็บ แล้วคือเก็บมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บเอาจริงเอาจังก็ไปเล่นๆ ไปส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไปพักผ่อน ก็คือว่าไปเดินเล่นป่าไปเอาอากาศดีๆหายใจกันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ถึงขนาดว่าทำจริงจัง แต่ว่า ใน ในภูมิประเทศที่เราอาศัยอยู่ในตอนนี้ค่ะ มันจะเป็นแหล่งที่เกิดของเห็ดตัวนี้ แล้วก็เห็ดเหลืองเป็นราชินีเห็ดก็ว่าได้นะคะ แล้วว่า เอ๊ะ ทำไมเราจะพลาดโอกาสนั้น ในเมื่อเราทำ YouTube เราก็ทำออกให้เพื่อนๆดูซะ ค่ะ ในที่อื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะคะ อย่างพวกลุดวิก้าหรืออะไรต้องขอโทษนะคะ คือเพื่อนที่ลุดวิก้ามาเล่าให้ฟังว่า ทางของเขานะคะมันแล้งมาก มันไม่มีของนะคะ ไม่มีเห็ดไม่มีอะไร เขาก็เข้ามาเก็บทางบัวละแงของเราเนี่ยค่ะ คราวนี้ของของเราเยอะอยู่แล้ว ก็น่าจะโชว์ สิ่งต่างๆที่มันมีดีอยู่แล้วเนี่ยให้ชาวโลกได้เห็นนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เราเก็บมามันก็ทำรายได้ให้เราได้ด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเห็ดตัวเนี้ยมันเก็บมันเก็บจำนวนมหาศาลจำนวนเยอะมากถึงจะเห็นเงินนะนะคะ มันต้องก้มก้มเงยๆเหมือนเกี่ยวข้าวเหมือนดำนาเลย มันปวดหลังค่ะ มันไม่ไหวค่ะเนี่ย <laughs> ราคามันก็ถูกมาก แต่เก็บสนุกสนุกก็ได้ค่ะ เก็บเอามาไว้กินหน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ เอาเก็บมาแจกเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆหรือคนเจ็บคนป่วยอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อวานเมื่อวานก่อนเก็บมาก็เอาให้คนป่วยไป แล้วก็ เอ่อเขาเขาอยากกินเห็ดเขาชอบกินเห็ดนะคะ บีก็ฝากไปให้เขานะคะ คือคนป่วยอยากกินอ้าวเอาไปเอาไป เราไม่ขายค่ะ เราเอาให้คนเจ็บคนป่วยไป ไม่ได้บุญได้กุศลด้วย คิดคิดอย่างนั้นมันเอ้ยมันหวังอะไรมากไปเปล่า <laughs> นะคะ เพื่อนๆที่ชอบดูการเก็บเห็ดของหญิงบีนะคะ ดูได้เลยนะคะ บีไม่อยากจะเปิดเพลง เห็นบอกว่าเวลาเปิดเพลงแล้วมันจะติดอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ก็เลยเพื่อนๆดูแบบเป็นเป็นวิธีเก็บไปเลยแล้วกันละนะคะนะไปอันนี้จะไม่เปิดจะไม่เปิดเสียงเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ดูไปเลยจ้ะ มีอีกเยอะมากนะคะ คลิปทั้งคลิปเนี่ยมันมีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะมันเยอะจริงๆนะคะ เพื่อนๆมันเยอะจริงๆ อยากให้เพื่อนๆมาดูค่ะ มาดูด้วยกัน มาเก็บด้วยกันนะคะ มาช่วยกันเก็บค่ะ ขอบคุณนะคะ ดูเรื่อยๆนะคะ